คู่บ่าวสาวหรือสามีภรรยาเนี่ย มีสามประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเรียกว่า คู่มนุษย์ ก็คือแต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้วก็ไม่มีความเจริญก้าวหน้าอย่างไร อยู่ไงก็อยู่อย่างนั้น ทะเลาะกันก็อยู่ด้วยกันได้ อยู่จนกระทั่งตาย อย่างที่สองเรียกว่าคู่สวรรค์ เมื่อแต่งงานอยู่กินกันไปแล้วก็มีฐานะร่ำรวย ดวงของอีกคนหนึ่งมาช่วย ยิ่งมีลูกยิ่งทำให้ร่ำรวยใหญ่บุญลูกเสริม อีกประเภทหนึ่งคู่นรกแต่งงานกันไปแล้ว ทะเลาะกันตีกันฆ่ากัน ฉะนั้นก็มีสามประเภท เมื่อเราอยู่ด้วยกันบางทีเราทำบุญกับคนนี้ห้าปี คนนี้สิบปียี่สิบปี พอเวลาบุญหมดมันก็เลิกกันได้เฉย เบื่อหน่ายกันได้เฉย แต่ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าจะเลิกกัน เราก็ต้องดูว่า บอกเหตุผลของแต่ละฝ่าย ถ้าเขาเป็นคนซื่อสัตย์ตั้งใจทำมาหากินแล้วเราไปบอกเลิก <coughs> มันก็ไม่ให้ความยุติธรรมแก่เขา ฉะนั้น ต้องมีเหตุมีผล เมื่อจะเลิกกันก็ต้องดูว่าใครเป็นผู้ที่สร้างความเบื่อหน่ายสร้างความรำคาญ ใครนอกรี้นอกรอยมากกว่ากัน หรือคนที่แต่งงานไปแล้วสามีดันตายอายุน้อย ภรรยาตายอายุน้อย คนที่ตายอายุน้อยหรือจากไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีบุญน้อย เป็นคนที่มีบุญ ยังเคยมีประวัติเรื่องราชเทวธิดา อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปเก็บดอกไม้หมดบุญ เมื่อบทบุญมาเกิดเป็นมนุษย์ก็แต่งงานแต่งการมีลูกสามคน ไปวัดตักน้ำใช้น้ำฉัน อยู่ต่อมาก็ตายด้วยโรคลมไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เวลามันผิดกับมนุษย์ เพียงแค่สายไม่เท่าไรมนุษย์ได้ผ่านไปครึ่งคนแล้ว ก็เอาดอกไม้ที่เก็บแล้วไปถวายเทพบุตร เทพบุตรก็ถามว่าเทพธิดาไปไหนมา นางก็บอกว่าไปเกิดในเมืองมนุษย์มา ตอนนี้กลับมาเนี่ยมันสาย สามสี่โมงเช้าแล้ว ส่วนพระที่วัด เมื่อเห็นว่านางเคยช่วยวัด อย่างดี ใครถามปรารถนาอยากจะได้ไปบนสวรรค์ คือนางมีความสังหรณ์ว่าตัวเองเนี่ย ต้องเคยอยู่บนสวรรค์แน่นอน จิตใจผูกพันอยู่กับสวรรค์ ก็ทำบุญอธิษฐาน เมื่อพระพุทธเจ้าถามว่าพวกเธอคุยกันเรื่องอะไร บอกว่านางเทพธิดา เออนางคนที่ตักน้ำใช้น้ำฉันปูอาสนะเนี่ย ตายไปแล้วน่าเสียดายมาก พระเจ้าก็ตรัสว่านางเป็นเทพธิดามาเกิด นางปรารถนาที่จะไปอยู่กับสามี ถึงแม้ว่าจะตายอายุน้อย นางก็เป็นเทพธิดาก็ไปจุติอยู่กับเทพบุตร ฉะนั้นคนที่เป็นคู่ครองกับเราเนี่ย บางคนเขาก็มีบุญอยู่บนสวรรค์นู่น ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ให้เราสร้างแต่ความดีมีความเป็นเจ้าของเฉพาะตอนที่อยู่กับเราเท่านั้นแหละ ก็ขอเจริญพร